สวัสดีครับวันนี้ฟีนิกซ์จะมารีวิวของเล่นเสริมสร้างพัฒนาการนะครับ โอเคครับ แกะได้เลยครับ แกะเลยครับ แกะเลยครับ แกะได้ไหมครับ แกะได้แกะเลยครับแกะเลยแกะเลย
โอ้ ต้องเอาขวดน้ำออกให้หมดก่อนนี่นะ เหรียญ เราต้องเอาขวดน้ำออกให้หมด แล้วข้างในเหรียญอยู่แถวนี้ เหรียญอยู่ตรงนี้ รับเหรียญนะนะ ต่อเลย เอา สีส้ม มันกดไม่ได้ กดไม่ได้อะ มันต้องใส่ถังก่อนเลยเหรอ
ใส่ขวดน้ำเข้าไปก่อนลูก ใส่ขวดน้ำเข้าไปเลย ช่องละสองอัน ใช่แล้วใช่แล้ว ใส่เข้าไป แล้วปิดฝาใส่แล้วปิดฝาข้างบนปิดฝาข้างบน โอเค หาเหรียญหยอด กดช่องกดเลยแล้วกดเลย
อุ้ยออกมาแล้ว
ออกไหมได้อะไรได้อะไรดูสิเดี๋ยวขอดูสิ
ได้มาตาบอรี
สตรอ่เบอรี่เอาหยอดอีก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 
ได้ได้ได้ เอาอะไรนะ อันนี้ ใครอยากกินน้ำก็มาเลือกเลยนะ เอาสีส้ม อุ้ยออกมาแล้ว
ไหนโชว์หน่อยโชว์คนดูหน่อย
ได้ได้
ได้อะไรโชว์หน่อย
อุ้ย อะไรครับ มันไม่ได้เฮ้ยสีนี่ ชมกันเลยนะครับ
หยอดอีกหยอดอีกหยอดอีก
เอาเนี้ย เอาเนี้ย กดแล้ว เอ้าไม่กดไม่ได้
ไหนเขาดูสิ
ก็ไม่กดไม่ได้มันแน่น กดไม่ได้นะ เฮ้ย เว้ยอันเนี้ย โอ้ เอาก่อน หนึ่งขวด ให้มามีสองขวด
พ่อค้าซื้อสักขวดนึง
นี้อันนี้ใส่ตรงนี้ ปิดฝาใครดักเอาก็ไม่ซื้อเลยนะจ๊ะ เอาน้ำอะไรจ๊ะ
สีเหลืองน้ำอะไรครับ
สีเหลืองเหรอ
พ่อค้าขายน้ำอะไร
ขายน้ำสองสีเลยนะคะ
ซื้อสักขวดนึงครับน้ำลอตเตอรี่หรืออะไรสักขวดนึง
สตรอเบอรี่
ครับดีไหมคะ ขวดละเท่าไหร่
20 บาทจ้า
โอ้20 บาทแพงจังเลยพ่อค้า
ไม่ได้เพชร20 บาท
โอ้
ไหนมีน้ำอะไรมั่งไหนลองกดมาดูสิ
มีน้ำอะไรมั่ง
อันนี้
โอ้โห
อันนี้นี้อันนี้
ออกเปล่าครับหน้า
ออดครับ
ซื้อสักขวดนึงครับ
น้ำใส่เก็บกันนะครับออดมาเลย
โอ้โหพอไปหมดก่อนครับ
เอาออดให้หมดก่อนนะครับ
ขายดีป่ะครับ
มันไม่ดีเลยครับมันไม่มีคนมาซื้อเลยนะครับ
โอ้โห
โอเค วันนี้เราพอแค่นี้กันเนาะบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับก่อนแล้ว
บ๊ายบา ย นะคะ
ครับ